จ้า มาเบิ่งกันจ้า แอนสิพาใส่กุ้ง แอนสิพาตกกุ้งฟินแลนด์ กุ้งตัวใหญ่แฮงจ้ะ แต่ว่าอัน ปกติมันเข้า แอนใส่อัน แอนตกปลา แอนเอาใส่อัน อิหยังก่อนล่ะ เขาเอิ้นอัน ที่ดักปลานั่นนะจ้ะ กุ้งมันเข้า แอนก็เลย เออ แถวนี้มันมีกุ้งนำ แอนก็เลยไปซื้ออันแนวดักกุ้งมาจ้ะ สองอันนะจ้ะ อันนั้นก็เอาไว้เวลาเฮาได้กุ้งแล้ว เฮาก็เอามาใส่อันตาข่ายนั่นจ้ะ นั่นล่ะ อันนี้แนวดักกุ้ง อันนี้เหยื่อมันจ้ะ เอาไส้กรอกจ้ะ แอนเอาไส้กรอก ไส้กรอกที่มันมีมันๆ แน่ มันสิมักแฮง เนี่ย ถ้าไม่มีมันหลายมันก็มักจ้ะ อันแล้วก็เป็นปลา ถ้าลางคาเฮาใส่ปลา ถ้าเป็นปลาเนื้อขาว อันปลาอิหยังก็ได้ เอาใส่เป็นเหยื่อมันจ้ะ เนี่ยเนาะ เดี๋ยวแอนตั้งกล้อง เดี๋ยวแอนลองเอาใส่ให้เบิ่ง เนี่ยจ้ะ นี่ อยู่ในนี่ แอนเอาใส่แล้ว ไส้กรอกเนาะ แอนก็ปิดฝาไว้ เดี๋ยวแอนสิพาไปอัน ใส่กุ้ง ลองเบิ่งว่ามันสิติดบ่ แล้วก็เฮาก็เอาอันนี้ เอามาห้อยไว้ข้างในเลยจ้ะ เนี่ยจ้ะ เอาอันนี้นี่มันสิมีแนวคีบอยู่เห็นบ่ เดี๋ยว เนี่ย เอามาหนีบ หนีบกับอันหม่องข้างในเนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะ ต้องห้อยหม่องปากมัน นี่หม่องปากมันแหลมๆ เนี่ย เพราะว่าเวลาเฮาห้อยเชือกอัน เนี่ยจ้ะ เชือก เวลาเฮาห้อยเชือกอัน มันก็สิฟูน้ำ อันนี้ลูกบอลที่ว่าให้มันฟูน้ำจ้ะ อันกุ้งนี่ มันสิมักอยู่อันบ่ น้ำบ่เลิกจ้ะ น้ำประมาณบ่เลิก บ่เกิน 5 เมตรจ้ะ มันสิอยู่นำ มักอยู่นำอันหญ้านั่นนะ อยู่นำสาหร่าย อยู่นำหญ้า อยู่นำอันใต้ทรายจ้ะ เนี่ยล่ะ แล้วก็อัน พอเฮาใส่แล้ว เฮาก็ปิดไว้จั่งซี้นะ เฮาก็ล็อกอัน ให้มันไว้จ้ะ โอ้ย อันหนึ่งตกละ เนี่ยจ้ะ แอนเอามาเฮ็ดให้เบิ่ง เดี๋ยวอัน เนี่ย เฮาก็ปิดไว้จั่งซี้นะ เนี่ยจ้ะ เฮาก็ปิดไว้ เฮาก็ล็อกไว้จ้ะ นี่ ได้จั่งซี้ ปิดล็อกไว้จ้ะ นี่ ปิดไว้จั่งซี้ บัดนี้ เฮาก็จั่งค่อยเอาไปหย่อนลง เนี่ย เดี๋ยวสิบอก เนี่ย มันก็สิได้ เอาไปหย่อนลงใต้น้ำ นี่จ้ะ เหลืออีกอันหนึ่ง เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งอีกอันหนึ่ง นะจ้ะ อันนั้นแล้วแล้ว อันนี้ไส้กรอกจ้ะ ปิดไว้เลย แล้วก็ อีกอันหนึ่งจ้ะ ซื้อมาสองอัน เฮาก็เปิดออกจ้ะ เปิดออกก่อน แล้วก็เอาใส่จ้ะ เพราะแอนก็เพิ่งซื้อมาเมื่อกี้เนาะ มันก็อันนี้เนี่ย ก็เอาห้อยไว้ข้างในจ้ะ ห้อยไว้ข้างใน เฮาก็ปิดไว้ ปิดไว้ ปิดให้มันตรงเนี่ย แล้วก็ปิดจ้ะ ล็อกไว้ มันเป็นแนวล็อกอันนี้ดอก นี่จ้ะ ล็อกไว้ นี่จ้ะ แอนล็อกผิดบ่ มันต้องเข้าอันอีกหม่องหนึ่งจ้ะ นี่จ้ะ บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวแอนสิให้แฟนแอนมาล็อกให้ เพราะว่าอันมันแข็งแน่เนาะจ้ะ บ่เป็นหยัง แอนแค่สาธิตให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิเอาไปลงน้ำนี่ล่ะจ้ะ สองอันจ้ะ เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันจ้ะว่าแอนสิเอาไปใส่หม่องใดจ้ะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่ง เนี่ยจ้ะ เมื่อกี้แอนอันนี้บ่ แอนปิดบ่เป็น แอนก็เลยเอิ้นให้แฟนมาปิดให้ เนี่ยจ้ะ ที่จริงมันปิดจั่งซี้ล่ะ ให้มันหันขึ้นจั่งซี้ เวลาเฮาหย่อนมันก็จั่งค่อยสิได้ ปากมันจั่งค่อยสิได้ปิดแน่นเนาะจ้ะ โอเค เดี๋ยวเฮาไปกันเลยจ้ะ มาถ้าเบิ่งว่ามันสิได้บ่ ไปจ้ะ จ้ะ อันมื้อเช้าได้ปลามาจ้ะ ตัวหนึ่งจ้ะ แต่ว่ากะสิอันเอาใส่นี่ไว้ นั่น เอามันลงไปนี่จ้ะ นี่จ้ะ เอามาแช่น้ำไว้ก่อน จั่งค่อยถาหมู่มันมาก่อนจ้ะ เดี๋ยวไปใส่กุ้งมาเติมกันอีกนะจ๊ะ เอามันอยู่นี่จ้ะ